สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของเดียมาผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือเขาเอากล่องมาก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,300 กว่าบาทหรือใครอาจจะหาได้ถูกกว่านี้นะราคาก็อยู่ที่พันต้นๆนะครับผมชอบอะไรที่แบบว่าเป็นไร้สายอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะดีหรือเปล่าจริงๆราคาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็พันประมาณพันนั่นแหละนะถ้าจะให้ดีก็พันๆนั่นแหละ นะครับล่าสุดก็ซื้อไปตัวหนึ่งเสียงดังมากแล้วก็ต่อสายไฟ ดูดปูบปูบปูบเป็นเครื่องใหญ่ครับสำหรับเครื่องไร้สายแล้วเนี่ยก็ผมก็หามาเยอะนะจนมาได้ตัวนี้นะครับนี่อันนี้มีคู่มือนะฮะเป็นไงอันนี้คือรูปร่างหน้าตาที่สวยงามนะครับดีไซน์ผมชอบมากเลยเนี่ยเป็นลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยดีกว่า เราต้องเอามาประกอบกันใช่ไหมเนี่ย ก็งงๆไปด้วยกันนะเพราะว่าแบบครั้งแรกนะที่เปิดมาแล้วเจอแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นหัวมันนะครับก็เราสามารถใช้หัวได้หลายอันนะ เดี๋ยวผมให้เอามาเรียงกันก่อนละกัน นี่โอ้โหเป็นไงครับอย่างได้นะเป็นไง <laughs> เท่ดีเท่ดีผมชอบนะผมชอบอะไรแบบนี้นะ มันดูเหมือน หุ่นยนต์ใน Star Wars <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย ที่ล็อกนะฮะเราสามารถติดไว้ที่ผนัง แล้วก็เอาไอ้นี่ไปเสียบได้เลย เอาไม้มันไปเสียบไว้ได้ นะครับผม อันนี้เป็นสายนะครับ สายชาร์จ USB นะครับสายชาร์จพอร์ต USB ปกตินะครับผม มาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่าอันนี้คือท่อของมัน ผมว่าน่าจะเป็นท่อนะ นี่ ว้าวนี่แหละครับตัวกลางครับตัวกลาง ดีวัสดุแบบดีมากเลยนะ นี่ โอเค ขนาดพอดีมือนะครับ เดี๋ยวเรามายกโฟมออกอันนึงก่อน เราก็จะเจอกับ นี่ขีปนาวุธนิวเคลียร์ของจริงนะครับผมอุ้ย ไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้น่าจะหมดแล้วครับนี่คือ เอาละ ที่สั่งตรงมาจากรัสเซีย ขีปนาวุธนิวเคลียร์โอ้โหอุ้ยดีไซน์มันเท่มากเลยผมชอบนะคิดถึงจรวดขวดน้ำสมัย ส่งงานวิทยาศาสตร์นะฮะ <laughs> มันอันนี้เป็นปุ่มใช่ปะน่าจะถือแบบนี้ครับถือแบบนี้แล้วกดปุ่มนี่ฮะ ดูครับ นี่ฮะอันนี้เป็นปุ่มกดนะครับแล้วก็ถืออย่างนี้เลย ตรงนี้น่าจะต่อหัวครับอ่ะเดี๋ยวเราขอต่อหัวก่อนแล้วกัน
ต่อหัวเล็กก่อน
อันนี้หรือเปล่าอ๋อ
ดูดของน้อยๆก่อนไง
เราจะต่ออะไรก็ได้อันนี้คือต่อให้มันยาวขึ้นนะเราไม่ต้องใช้ท่อกลางก็ได้เราใช้แค่ตัวนี้ กับตัวนี้เลยหรือไม่ก็ใช้ตัวนี้กับตัวนี้เลยอันนี้แบบไว้ดูดของเล็กๆนะเพราะหัวมันเล็กมากเลยดูท่อมันดิ นี่ฮะ น่าจะเสียบได้เลยใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจถ้าผมทำผิดขึ้นมานี่ทำไงดีวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต่อผิดขึ้นมาล่ะครับ เสียบเข้าไปนะปึ๊บปึ๊บ มันดึงออกได้ไหมเนี่ยถ้าเสียบไปแล้ว
ลองได้ดิ
อ๋อได้นะ โอเคประกอบครับผม แล้วนี่คืออะไร
ไว้ปัดฝุ่น
อ๋ออันนี้ไว้ปัดฝุ่นนะครับแต่เราไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ถ้าเราคีย์บอร์ด
อ๋อต้องกดตรงนี้
ถ้าคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้ก็
ตรงนี้มันก็ล็อก ตรงนี้กด ถ้าเป็นพวกคีย์บอร์ดหรืออะไรเงี้ยก็ต้องใช้
ปัดออกมาก่อนแล้วก็ดูด
ที่ปัด ก่อนแล้วค่อยดูดโอเค อันนี้มัน มีไฟไหมเนี่ย
ไม่มี
หรือว่าต้องชาร์จก่อนไหมเนี่ยจะลองเลยได้ไหม
ลองกดดู
เฮ้ยไม่มีไฟแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห
4 ขีดเต็ม
เฮ้ย
4 ขีดเต็มค่ะ
อะไรนะ
4 ขีดเต็มไฟอ่ะแบตอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือแบตนะครับ4จุดนะเต็มเลยนะ เฮ้ยอย่างได้ว่ะ เหมือนผมเป็น stormtrooper ตอนเนี้ย ปิ้ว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  <laughs> โอเคเราจะเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน ก็ปรับได้2ระดับด้วยเมื่อกี้มันยังไม่แรงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะดูดตรงนี้ก่อน เห็นไหมเนี่ยอันนี้เปิดไฟสุดแล้วใช่ไหมครับ
สุดแล้ว
ผมจะลองตรงนี้นะที่มันมีสกปรกเส้นผมที่เก็บไว้เพื่อนำมารีวิว นี่แบบไม่ทำความสะอาดเพื่อรองานนี้เลยเนี่ย เอาเลยนะ
เอาเลย
ระดับแรกพอ อันนี้คือระดับแรกนะก็จะดูดแบบเบาๆดูฝุ่นตามซอกเนี่ย มันไม่ออกนะเนี่ยต้องปรับระดับ2เลย
ต้อง ปัดมันออกมาก่อนเลย
ต้องปัดออกก่อนเหรอ อ๋อต้องปัดออกก่อน เออจริงด้วยว่ะ พวกฝุ่นที่ออกยากนี่ก็ต้องปัดก่อน โอ้ยเข้าหมดเลยครับ เส้นผมนะตรงนี้นะ นี่ เนียบเลยสะอาดเลย เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูที่อื่นเอาแบบชัดๆดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันเมื่อกี้มันแบบ ไม่ชัดพอเดี๋ยวไปที่แสงแล้วกัน นี่ตรงนี้เลยขุมสมบัติที่ผมเก็บไว้นานนะฮะนี่เลย ทุกคนนี่ฮะดูฮะนี่ครับ นี่ฮะ ขุมสมบัติที่เก็บไว้นาน เห็นนะเห็นชัดไหมครับ ดูใกล้ๆเอาไว้ใกล้ๆก่อน นี่จะเป็นเส้นผมแบบ เยอะมากนะผมขอเปิดเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ลองหัวอื่นเลยนะเนี่ย โอ้ <laughs> ได้นะ อันนี้มันติดล้อเลยติดล้อ ปืดปืด โอ้สะอาดเลยว่ะโอ้โห
มันลองหัวใหญ่บ้าง
เรียบร้อย ชัดไหมเมื่อกี้ชัดไหมครับ
น่าชัด
ผมว่าเดี๋ยวเราไปลอง หัวที่มันใหญ่ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ลองนะอันนี้ถือว่าอุ้ยมีติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับต้องโอ้โหอะไรเนี่ยต้องเอาไป เคาะออกอ่ะ ต่อไปก็จะมีหัวนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะลองตัวนี้กัน
ก็เห็นเขาในนั้น ดึงไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอเค <laughs> ผมจะใช้วิธีการดูดแบบตรงนี้แล้วกันนะ ต่อหัวอย่างนี้เลย
อ้าวทำไมไม่ต่อนั้นก่อนอ่ะ
อุ้ยอันนี้เป๊ะเลยนะ เข้าอย่างนี้ได้เลยนะสำหรับแบบสั้นๆไง อันนี้คือแบบสั้นๆนะ
อยู่บนที่นอนดิ
แต่ว่าเราสามารถที่จะต่อให้มันยาวได้ แต่ลองดู อันนี้คือต่อยาวใช่ปะต่อยาวนะครับ นี่ปึ๊บเข้านี่แล้วก็ เอานี่ปึ๊บโอ้โหนี่ยาวมากยาวมากเลยดูดิ
เอาไว้พื้น
ไม่เอาแล้วกันมันยาวเกินนะ ไอ้ท่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้มั้งผมว่า มันใช้ในการอะไร
ไม่เดินไง
ไว้เดินเนาะ แต่สำหรับผมแล้วผมว่าอันนี้ก็โอเคละ นะครับ น่าจะแน่นแล้วแหละ อ่ะจัดไป ประมาณนี้นะประมาณนี้ดูครับดู ลงอีกครับลงอีกครับ ประมาณนี้นะ ก็เอาตรงไหนดีอะตรงที่มันเยอะๆเลยเนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ เดี๋ยวผมกระจายพื้นที่ก่อน นี่คือเส้นผมที่เก็บสะสมมานานครับอ่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนนะครับว่าเส้นผมเป็นยังไงนะ เดี๋ยววางอย่างนี้นะแล้วก็เดี๋ยวกดเลย นี่คือเส้นผมที่เราจะทดสอบกันนะฮะ ดูนะ เปิดก่อน ปืดปืดอุ้ย หายเลยอ้าว
เสียงดังหมายถึงว่า
เสียงดังเสียงดังถือว่าเสียงดังใช้ได้เอ้ยหายเลยอ่ะมันหายเลยเมื่อกี้แบบถูปึ๊ดทีเดียวหายเลยฮะเดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบ อ่ะผมขอเขี่ยออกมาโอ้ยตีนผมนี่สกปรกหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวซูมใกล้ๆก่อนเลยซูมใกล้ๆก่อน วันนี้นะเราจะไถแบบเราไถรอบเดียวคือแบบปื๊ดอย่างนี้ไปนะแบบรอบเดียวนะ นะ3 2 1ไป ปื๊ด โอ้โหหาย เลยครับโอ้โหได้เลยนะ แบบนี้นะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันต้องต่อเพิ่มนะลองดูไกลๆดูนะครับ ดูไกลๆคือจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ คือถ้ามีไม้เนี่ยก็จะได้ยาวกว่านี้ จะยาวถึงนู่น ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นที่แบบที่สำคัญเลยมันไม่มีสายมันดีมากมันเก็บง่ายมันสามารถแปะเข้าข้างผนังได้ ไอตัวที่ผมบอกเนี่ยก็คือเนี่ยไอตัวเนี้ย นี่ แปะเก็บข้างผนังนะครับ นี่เลย เขามีแบบว่าที่เก็บให้ด้วยนี่ฮะถ้าเราลอกกาวนี่ออกนะฮะ ลอกกาว 3M ออกปั๊บฮะเราแปะเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ฮะ แล้วเราก็เอาเครื่องมาเก็บอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นการล็อกเก็บไว้ตรงนี้เลยตรงไหนก็ได้ที่แบบ เราชอบนะเราอยากเก็บไว้ตรงไหนในมุมห้องก็สะดวกสบายนะครับ
ดีไซน์ก็
ดีไซน์ดีสีขาวผมชอบมากเลยสวย มันเข้ากับพัดลมเนี่ยดูพัดลมผมสิ ถ้าเอาเทียบกับพัดลมผมเนี่ยอันไหนแบบอันไหนสวยกว่ากันเดี๋ยวดูกันนะ ดูพัดลมกัน <laughs> คล้ายๆกันคล้ายๆดีไซน์คล้ายๆกัน นะครับผมอ่ะก็นี่แหละ ต้องหามุมที่เก็บนะ อันนี้คือ มันใช้แค่ USB ชาร์จอะครับ คือถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ก็ปุ๊บอะไรเนี่ยเราเสียบสาย USB ชาร์จตรงนี้ นี่ เสียบสาย USB ปั๊บแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้แค่นี้เลยไม่ต้องใช้ปลั๊กใหญ่ในการกำลังไฟ600 วัตต์800 วัตต์อะไรนี่ไม่ต้องเลยนะครับ
ยัง
อุ้ยนี่
นาฬิกาให้หน่อยเป็นยังไง
สักครู่นะครับนี่มีตรงนี้ด้วย ขอแบบชัดๆเลยนะเดี๋ยวขอทำความสะอาดแบบให้ เฮ้ยมีเศษอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเศษไม้เหรอ
อืม
มาได้ไง
ไม่รู้
ดูนะครับ อีกรอบ แหมชอบทำความสะอาดขึ้นมาเลย อันนี้อาจจะต้องใช้ตัวเล็กเพื่อทำการดูดนะ แต่ว่าตัวใหญ่ก็ได้ ปึ๊บ โอ้โห เกลี้ยงเกลา นี่แค่เปิดแค่แป๊บเดียวมันก็แบบจนหมดแล้วอ่ะ <laughs> โอเคก็ ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะผมว่านะ มันก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วแหละ
ดูฝุ่นข้างใน
นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝุ่นข้างในดีกว่าว่า เราเก็บมาได้แค่ไหนนะรู้สึกว่าเราจะเปิดแบบหมุนเปิดหรือเปล่า อย่างนี้นะครับเหมือนขวดน้ำวิทยาศาสตร์ ผมเปิดถูกด้านไหมเนี่ยถ้าเอาขึ้นแล้วมันพลุลงมาอย่างนี้ทำไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมตั้งถูกด้านไหมเนี่ย หรือว่าต้องหันทางนี้
ทำไมไม่ดูคู่มือ
ต้องหันทางนี้หรือหันทางนี้เดี๋ยวเราสุ่มกันเลย โอ้ ผมว่าผมน่าจะทำอะไรผิดสักอย่าง อ๋อผมรู้แล้ว ว่าเดี๋ยวผมขอทิ้งก่อน ผมว่าผมดึงออกผิดวิธีนะ ผมว่า
มันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะ
มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ครับใช่ครับ ผมว่ามันต้องมีวิธีเปิดที่แบบว่าเอาไอ้สีแดงนี่ขึ้นได้เลย โอเคครับผมว่า ถูกต้องแล้วครับทุกคน ผมว่าเราคิดถูกแล้วนะ เฮ้ยแต่มันกระจุยมาเยอะเกินนะผมก็เลยตกใจนะตอนแรกนะ เราต้องการเปิดฝั่งนี้ปั๊บแล้วก็ดึงขึ้นแล้วเอาพวกนี้ไปเทนะ มันจะอยู่ในนี้นะแล้วเราก็ไปเทส่วนตรงนี้มันเป็นที่กรองนะมันจะไม่เข้าไปอย่างแน่นอนอันนี้สามารถถอดออกแล้วเอาไปล้างได้ด้วย นะครับผมนี่หมุนน่าจะหมุนครับน่าจะหมุน นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวกรองนะยังสะอาดอยู่เลยนะครับ ในเครื่องเนี่ยรู้สึกว่าจะมีในกล่องจะมีตัวกรองแถมมาด้วยนะครับแบบ ไว้สำหรับเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับผม ผมขอล็อกกลับเข้าไปก่อนแล้วกันดูตามร่องนะนี่ฮะร่องเอาใส่เข้าไปในร่องนี้ แล้วก็หมุนให้มันเข้าไป จุดสีแดงให้มันดังก๊อกนะครับเรียบร้อย ประมาณนี้ โอ้โห แล้วก็สำเร็จครับ แล้วก็สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ปึ๊บ เรียบร้อยครับสุดยอดก็ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุเกจุกู้บ๊ายบายครับ อย่างเท่นะ มันเหมือนปืนนะเหมือนปืนใน หนังแบบอวกาศอะไรเงี้ย